เซเลนสวยๆครับ นะฮะลงให้ชมนะครับ นี่เป็นไม้ที่เมื่อก่อนนี่โอ้โหแพงมากนะครับ แพงมากต้นใหญ่ๆนี่หลักล้านเลยนะ นะฮะถ้าไซส์นี้นี่ก็หลายแสนนะฮะสองสามแสนได้นะครับผม นะปัจจุบันนี้ก็ยังอ่าราคาก็ยังสูงอยู่นะครับนะราคายังสูงอยู่ฟอร์มนี้ก็หมื่นกว่าบาทได้อยู่นะครับ นะฮะก็ ที่สวนเราก็นะฮะเลี้ยงทำจำนวนอยู่นะครับนะฮะลงให้ดูนะฮะอนาคตก็จะมีแบ่งต้นเล็กๆอยู่ นะส่วนต้นนี้ก็จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ก่อนนะครับ นะเอาทำแม่พันธุ์ก่อน นะเป็นไม้ที่โอ้โหสวยเลี้ยงแล้ว นะฮะดูแล้วเพลินมากเลยนะสวย น่ารักครับ นะสีเข้มสีสวยด่างดีนะเป็นไม้นิยมอีกต้นๆอีกอ่าต้นหนึ่งเลยนะ นะฮะหลายท่านหลายคนใฝ่ฝันอยากเลี้ยงอยากได้นะฮะเซเลบ นะครับรวมถึงตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนนี่แตะไม่ได้เลยนะครับต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนนะถึงจะซื้อต้นนี้ได้ นะฮะก็เดี๋ยวลงให้ชมต้นเรื่อยๆนะฮะต้นไม้ที่สวนเรามีเยอะเยอะนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงให้ชมเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ